Mr. John what's up?
ว่าจังไดเซียว
เอ้ยมีงานด่วนเลย มาซอยกูเนี่ย
ได้อยู่งานอยู่ไสอ้าย
ในปั๊มปตท ปั๊มปตทประตูบีที่โรจนะ มึงนั่งแท็กซี่มาเลยเด้อมีงาน
อ้าวโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โอ้โหสุดยอดเลย มาง่ายปะ มาง่ายปะหาง่ายไหม
หาก็อยู่ปั๊มปตทนี่แหละ
โอเคเดี๋ยววันนี้มาช่วยงานพี่
ได้
แป๊บหนึ่งแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง เอาว่ามีไหม พี่ ถามเรื่องอีกได้ถามเรื่องอีกแป๊บเดียว
โอเค โอเคโอเค
โอเค เอาจอน
โอ้สุดยอดเลย
วันนี้มึงกิน
ฮะ
เอาไปเสิร์ฟ เอาไปเสิร์ฟตัวคุณเด้อ
ฮะ
เออนั่นแหละนะผู้สาวงามๆนั่งอยู่น่ะ ไป
อ๋อให้ผมช่วยซื้อด้วย
เออสุดแล้ว
เออ
ไป
อ่าสวัสดีครับอันนี้สั่งชุดใหญ่ใช่ไหมครับ โอเคงั้นโอ้ผมเยอะจังงั้นผมไว้ตรงนี้ก็ได้ครับ อ่าโอ้เยอะมากเลยถ้ายังไงถ้ากินไม่หมดเรียกผมมาช่วยได้นะครับ อ๋อขายให้อะไรนะครับ พี่อู๊ด เด็กเสิร์ฟไม่อยู่เหรอ
มีอยู่มันขาดคนหนึ่งเลยให้มึงมาช่วยไง
อ๋อ เฮ้ย
ให้มาช่วยเสิร์ฟ
ไม่พี่บอกว่าให้มาช่วยงาน
ก็ช่วยงานไงเสิร์ฟก็เป็นงาน
ไม่ใช่แบบวันนี้เล่นคอนเสิร์ตที่ไหนอ่ะ
เสิร์ฟไม่มี จะเอาพื้นที่ที่ไหนเนี่ยไม่มีไม่ได้ร้องเพลง
เอาพี่บอกผมมาช่วยงานอ่ะ
ไม่ได้ร้องเพลงไม่ได้มาทอล์กโชว์ไม่ได้มาอะไรไม่ได้มาเล่นตลก
เราไม่ทำอะไรอ่ะ
ให้มึงมาเสิร์ฟ
ให้ช่วยงานเด็กเสิร์ฟนี่เหรอ
ใช่ให้เป็นเด็กเสิร์ฟไง งงทำไม ให้มาช่วย
นี่ไอ้ นี่ให้ผมนั่งแท็กซี่มาจากกรุงเทพมาถึงอยุธยา
เออ
เพื่อเป็นเด็กเสิร์ฟ
ใช่ไง ไม่เอาเหรอก็มาช่วยพี่วันหนึ่งเอางี้เดี๋ยว
เออ เออ เห็นว่าเป็นพี่อุ๊ดผมช่วยก็ได้
เดี๋ยวกูให้มึงเป็นหุ้นส่วนติดหุ้นให้
เฮ้ยจริงดิโอ้
เอ อเดี๋ยวกูติดให้
โอ้โห เออเออเออ
เเป็นหุ้นส่วนให้เดี๋ยวกูทำเอกสารหนังสือเลย
โอเคโอเค เฮ้ยเดี๋ยวผมไปรับออเดอร์แขกโต๊ะนั้นก่อน
ไปรับออเดอร์เลยไปโอเค จอน ขอบคุณนะ จอนนะ ไป
ว่าไง
ทุกที่โอ้นี่
เออ
สุดยอดเลย จอน ขอบคุณ จอนเอา เนี่ย สีมันร้อน
เป็นเด็กเสิร์ฟที่นี่ลำบากมากเลย มีของกินทั้งเยอะทั้งแยะที่ต้องมาเสิร์ฟถึงโต๊ะ แล้วไม่ได้มีแค่นั้นมีน้ำซุปให้เลือกทั้ง5น้ำซุป มีน้ำจิ้มทั้ง5น้ำจิ้มแล้วผมต้องเสิร์ฟหมดเลย ลำบากจริงๆ
หนังสือสัญญามึงเป็นหุ้นส่วน
โอ้ อันนี้คืออะไรครับพี่
ก็มึงเป็นหุ้นส่วนไง
อะไรหนึ่งแชร์
หนึ่งแชร์
อ๋อนี่คือผมเธอหุ้นหนึ่งแชร์
ใช่
เป็นหุ้นส่วนบริษัทพี่อู๊ดอันนี้ สุดยอดเลย ต่อไปจอห์นนี่สบายแล้วรวยแล้ว นี่คือผมเธอหุ้นหนึ่งแชร์
ใช่
ของพี่มันมีทั้งหมดกี่แชร์
50,000
50,000แชร์
ใช่
ผมเธอหนึ่งแชร์ อ้าวแล้วผมจะจ่ายเท่าไหร่อ่ะพี่
ได้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวตังมาให้แป๊บนึง
เอาเงินมาเลยผมจะได้จ่ายเป็นค่ารถกลับกรุงเทพเนาะ
จอน เรียบร้อย
เออ thank you ขอบคุณครับพี่ ฮะ
งงอะไร
ร้อยเดียว
ใช่ไง
ร้อยเดียวได้ยังไงอะพี่
ครับ
มันไม่ใช่แล้วอ่ะ
เดี๋ยว เออไม่ใช่ร้อยนึงไม่ใช่ขอโทษ
เออ ว่าแล้วนี่
ทอนกูมา80
เออยังเชื่อ มัน80ใช่ไหม
นี่
อะไรเนี่ย
ก็เรียกหุ้นมึงไง
กี่สิบบาทหลอกกูมาทำงานให้มึงชัดๆเนี่ย
กูไม่ได้หลอก
ต่อให้มึงหลอกกูนะ กูก็มีเรื่องจะสารภาพเหมือนกันนะ กูก็หลอกมึงเหมือนกันนะ
หลอกอะไร
ที่กูมาเนี่ยกูแอบแดกของฟรีทั้งวันเลยอะ
เนี่ยเหรอ
เออ
เอาแล้วเพื่อนมึงที่มา ไปนะ
กลับไปแล้ว
มึงรู้ไหมชุดหนึ่งเท่าไหร่โต๊ะมึง สั่งเลือดลอกอะไรมาทั้งนั้นเลย
20 บาทพอไหม
โอ้
สวัสดีครับ ผมจอห์นนี่นะครับ อยู่ที่ร้านชาบูอู๊ดเป็นต่อสาขาโรจนะนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะเปิดสาขาที่ต่างประเทศนะครับติดต่อที่จอห์นนี่และจอห์นนี่บอกรายละเอียดได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากจะเปิดสาขาในประเทศไทยก็ได้นะครับผม เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้อันนี้ขอฝากแค่นี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะดูว่าไปทันกันสาขาไหนกันเนาะ ฝากไปแค่นี้ครับครับผมสวัสดีครับ นะดูตากล้องผม
ภาษาอังกฤษ
อ๋อภาษาอังกฤษอ่ะ Hey, I'm Johnny. Anyone wants to open a franchise of อู๊ดเป็นต่อ Shabu, ask me. I'll give you all the details. If you want to open another country or even here in Thailand. Anyway, that's all for today's clip. See where we go to eat in the next one. เสร็จแล้วไง